สวัสดีครับวันนี้ก็มาส่องสนามไทยลีกกันต่อนะครับผมตามคำเรียกร้องในแฟนๆ TikTok นะครับโอ้โหขอกันมาเยอะมากอีกแล้ววันนี้ก็จะมาส่องสนามทีมตรัง FC นะครับผมชื่อฉายาว่าพะยูนพิฆาตนะครับผมแหมพะยูนพิฆาตนี่ก็เป็นสัตว์ประจำจังหวัดของจังหวัดตรังนะครับแล้วก็สนามที่เราจะไปส่องนี่ก็มีสนามชื่อภาษาไทยว่าสนามกีฬากลางเทศบาลนครตรังนะครับผมชื่อใน Facebook ที่เขาเขียนไว้ในแฟนเพจของตรัง FC นะและเช่นเคยเราก็มาเข้าที่ search กันนะครับมาที่ปุ่ม search เลยสนามกีฬากลางเทศบาลนครตรังนี่มีขึ้นมาแล้วนะครับผมกดปึ้งนี่ครับก็ลงมาแล้วนะครับโอ้โห อ้าวแล้วมันสนามไหนวะเนี่ยเฮ้ย <laughs> จากที่ search ตรงนี้มี2ที่นะครับมีด้านบนเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมมีตรัง Municipal Stadium กับตรัง Stadium นะครับจากที่หาข้อมูลมานี่ก็เป็นสนามที่ทางตรัง FC ใช้นะครับในไทยลีก3ที่เล่นล่าสุดนะก็เป็นสนามเทศบาลนครตรังนะครับชื่อภาษาอังกฤษก็เขียนว่าตรัง Municipal Stadium นะตาม cursor ที่เราชี้เลยนะครับก็มาคลิกเลยนี่อันนี้ก็ไม่ได้ขึ้นเป็นภาษาไทยนะขึ้นเป็นภาษาอังกฤษอ่านอีกทีนึงนะครับชื่อตรัง Municipal Stadium นะครับหรือถ้าแปลภาษาไทยก็สนามกีฬากลางเทศบาลนครตรังนะครับผมก็อยู่บริเวณใกล้ๆกับโรงเรียนเทคนิคพาณิชยการสยามนะครับแล้วก็สนามแบดมินตันเทนนิ่งอะไรไม่รู้นะใกล้ๆนี่ก็เป็นแหมช่วงโรงเรียนแล้วก็น่าจะมีสระว่ายน้ำด้วยนะครับผมตรงนี้นะครับสระว่ายน้ำเราก็มาส่อง2มิติกันนี่เลยจะมาดูว่าข้างในนี่จะสามารถส่อง Street View ได้หรือไม่นะครับมาปึ้งอ้าวเรียบร้อยนะครับผมไม่มีอีกแล้ว ส่วนมากศึกไทยลีก3โซนใต้นะครับหรือว่าไทยลีก3โซนอื่นนะมักจะไม่ค่อยมี Google Street View มาแบบเก็บข้อมูลนะครับผมถ้าทาง Google ดูอยู่ก็เข้าไปเก็บข้อมูลก็ดีเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้ไม่มี Street View ข้างในนะผมมีแต่ด้านนอกนะด้านนอกพื้นที่ของสนามนะผมเป็นช่วงถนนแต่ว่าที่มีเห็นและน่าสนใจก็จะเป็นจุดนี้นะครับเป็นจุดที่เอาไว้เป็นเกี่ยวกับรูปภาพหรือรูปถ่ายหรือวิดีโอภาพนิ่งอะไรประมาณนี้นะครับผมหรือว่าเป็นแบบวิดีโอ360องศานะครับช่วงบริเวณลานกีฬาหน้าอัฒจันทร์นะครับหน้าอัฒจันทร์หน้าอัฒจันทร์ตอนแรกอ่านผิดอัศจรรย์ไม่ใช่นะครับอ่านว่าอัฒจันทร์นะครับขอบคุณน้องๆที่บอกมาด้วยนะในคอมเมนต์มาครับเราก็จะมาช่วงบริเวณหน้าอัฒจันทร์กันนะครับดูซิมีอะไรนี่มีอะไรให้ส่อง มาแล้วก็เป็นจุดอ้าวไอ้ตรงจุดมันอยู่ตรงหน้าอัฒจันทร์ตรงมีหลังคาไม่ใช่เหรอทำไมมากลางสนามได้เนี่ยเราก็จะเห็นเท้าของคนถ่ายรูปนะครับผมมีเงาอยู่นะตอนนี้เราก็อยู่ที่กลางสนามของทีมตรัง FC เลยนะครับโอ้โห คนถ่ายนี่ก็มาถ่ายช่วงเวลาน่าจะเป็นช่วงเวลาการฝึกซ้อมกีฬาหรือว่าประชาชนมาแบบว่าออกกำลังกายกันนะครับผมแล้วก็มาส่องช่วงอัฒจันทร์กันก่อนนะตรงมีหลังคานี่ตรงนี้ก็จะมัวๆหน่อยมองไม่เห็นนะครับไม่รู้ว่าปิดอะไรหรือเปล่าตรงนี้ก็มีป้ายด้วยนะครับห้ามเล่นฟุตบอลนะครับผมป้ายห้ามเล่นฟุตบอลแต่ตรงนี้มันสนามฟุตบอลทำไมบอกฮะป้ายห้ามเล่นฟุตบอลงงเหมือนกัน หรือว่าตรงนี้เขาแข่งกีฬากันอยู่ก็เลยห้ามเล่นบอลนะครับช่วงอัฒจันทร์ก็มีแบบว่าเป็นเก้าอี้แล้วก็คะกับเป็นเหมือนแบบเป็นปูนที่นั่งนะครับผมคะเขากันไปนะเป็นที่นั่งบนอัฒจันทร์สีน้ำเงินกับสีส้มนะถ้าดูแบบตาไม่บอดสีนะครับผมอันนี้ก็เป็นฝั่งแบบฝั่งมีหลังคานะแล้วก็อัฒจันทร์อีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งไม่มีหลังคาก็มีนี่ครับโลโก้ของทีมตรัง FC เลยนะแหมเป็นพะยูนเป็นโลโก้นะครับผมพะยูนเป็นเจ้าสัตว์ประจำจังหวัดของทางตรังนะครับแล้วก็มีตัวหนังสือนะครับสุขภาพดีไม่มีขายนะครับถ้าอยากได้ต้องออกกำลังกายนี่ ถ้าอยากได้เอาต้องออกกำลังกายนะครับสุขภาพดีไม่มีขายอันนี้ก็สโลแกนใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยนะครับผมคนอัฒจันทร์ก็มีคนนั่งอยู่ฝั่งขวานี่ก็คนหนึ่งนะครับฝั่งซ้ายมือเรานี่ก็สองคนนะมานั่งดูแบบน่าจะเป็นการฝึกซ้อมกรีฑาตรงนี้นะครับตรงนี้ก็มีแบบซ้อมบอลกันน่าจะซ้อมบอลเด็กกันหรือเปล่านี่มีโค้ชแล้วก็มีเด็กๆมา เล่นบอลด้วยนะครับผมแล้วก็มาดูหลังโกบ้างนะครับหลังโกทางด้านซ้ายก็มี scoreboard นะครับเนี่ยเป็น scoreboard แบบดิจิตอลเลยส่องสว่างมากถ้าดูในถ่ายทอดสดก็จะเห็นนะครับมี scoreboard แล้วก็เป็นเหมือนตรงเนี้ยน่าจะเป็นอะไรอะสำนักงานอะไรสักอย่างนะครับที่เกี่ยวกับการกีฬาแล้วตรงนี้นะแล้วก็อีกด้านหนึ่งหลังโกฝั่งขวานะครับก็ช่วงตรงนั้นก็จะเป็นสนามน่าจะเป็นสนามฟุตซอลนะครับผมด้านหลังของหลังโกทางด้านขวานะครับผมแล้วก็สิ่งที่น่าภาคภูมิใจของสนามตรัง FC นะครับก็ในปี 2018 ครับทางตรัง FC ก็ได้เจอกับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับในศึกโตโยต้าลีกครับนะครับในปี 2018 ตอนนั้นตรัง FC ก็เปิดบ้านเจอกับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับช่วงนั้นบุรีรัมย์จัดเต็มนะครับปี 2018 ก็มีดิโอโก้หลุยส์ซานโต้นะครับออสวันโดฟินโยสุภชัยใจเด็ดด้วยนะครับโอ้โห ตอนนั้นถือว่า peak เลยแล้วก็ในปี 2018 บุรีรัมย์ก็ได้แชมป์ไทยลีกด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปจุดอื่นบ้างนะเอาเรามาจุดตรงนี้ดีกว่ามาตรงด้านหลังอัฒจันทร์น่าจะเป็นช่วงทางออกเนี่ยหรือว่าทางเข้าเนี่ยแหละลองเข้าไปดูนะครับว้าว วับแม่ นี่ครับตรงนี้เราก็อยู่น่าจะเป็นด้านหน้าสนามหรือว่าอยู่ช่วงด้านหลังอัฒจันทร์ที่มีหลังคานะครับผมตรงนู้นก็เป็นทางเข้านะครับไปดูว่ามีป้ายอะไรนะอันนี้ก็เขียนป้ายฝ่ายกิจกรรมเด็กและเยาวชนสำนักการศึกษาเทศบาลนครตรังและมีป้ายเขียนศูนย์เยาวชนเทศบาลนครตรังด้วยนะครับอันนี้ก็มีการแข่งขันอยู่นะทางด้านในนะครับผมไม่รู้ว่าใครแข่งกับใครเหมือนกันเดี๋ยวเราไปส่องอีกด้านหนึ่งนะครับที่อัฒจันทร์ที่ไม่มีหลังคาทางนู้นนะครับผมนี่เลยอยู่ใกล้กับโรงยิมบาสเกตบอลเทศบาลนครตรังนี่ก็เป็นอีกทางหนึ่งนะครับที่เป็นอัฒจันทร์ไม่มีหลังคานะของทีมตรัง FC นะครับหรือว่าสนามเทศบาลนครตรังไปข้างในดูไม่ได้นะครับอันนี้ก็จะเขียนนครตรังก็น่าจะเป็นสนามอันนี้รถตู้บังอยู่นะครับก็อาจจะเขียนว่าสนามกีฬาเทศบาลนครตรังอะไรประมาณนี้นะครับผมช่วงบริเวณนี้ก็มีสนามเทนนิสนะครับ สนามเทนนิสแหมช่วงตรงนี้ก็เป็นแบบการกีฬาจัดเต็มมากนะครับมีทั้งสนามฟุตซอลสนามเทนนิสสนามบาสเกตบอลด้วยนี่ก็สนามบาสเกตบอลนะครับเป็นยิมเนเซียมนะครับส่องกันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสนามทีมตรัง FC นะครับหรือว่าสนามกีฬากลางเทศบาลนครตรังนะครับผมคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับลาไปก่อนสวัสดีครับ